สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำภาคอีสาน วันที่ 19 มกราคม 2567 เฮาไปรับชมรับฟังกันเลย ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานสิมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11 ถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28 ถึง 31 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7 ถึง 12 องศาเซลเซียสจ้า โดยรวมทั้งภาคอีสานมื้อนี้จะมีเมฆมาก ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮามาอัปเดตอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละภาค เอ้ย ของแต่ละจังหวัดกันเลยจ้า หนองคาย 14.5 องศาเซลเซียส บึงกาฬ 11 นครพนม 10.7 สกลนคร 11 กาฬสินธุ์ 13.4 มหาสารคาม 14.2 ขอนแก่น 12 ชัยภูมิ 16 เลย 10 หนองบัวลำภู 12.3 องศาเซลเซียสจ้า บุรีรัมย์ 14.8 ยโสธร 14.8 มุกดาหาร 14.9 โคราช 14.9 สุรินทร์ 15.2 ร้อยเอ็ด 15.5 อุบล 15.5 ศรีสะเกษ 15.9 อำนาจเจริญ 16.8 จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ